สวัสดีค่ะ พบกับช่องแบบนี้เพิ่มคำตะกายอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะเก็บผักอีตูไปใส่แกงเห็ดนะคะ
สบายดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องที่แอลจะมีเมนูแกงเห็ด <laughs> มีเมนูแกงเห็ด เดี๋ยวเราสิมาเก็บผักอีตู้กับผักหยังลูก
แล้วก็ผักพลอย
บ่แม่นเดี๋ยวเราสิเก็บผักอีตู้แล้วก็ผักติ้วเนาะ มื้อนั้นน้องปิ้นเก็บผักติ้วมาน้องปิ้นลืมเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้มันเหี่ยว เดี๋ยวเราเก็บเอาอยู่สวนเราเนาะ แล้วก็ไปเก็บผักอีตู้แล้วก็ไปเก็บมะเขืออ่อนๆ ไปใส่แกงเห็ดแซ่บๆ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราเก็บผักอีตู้นำกันเนาะ โอ้หอม อืม ใส่แกงเห็ดแซ่บๆเลย เดี๋ยวมื้อนี้เราเก็บผักอีตู้ไปใส่แกงเห็ดเนาะ จ้ะเด็ดจังซี่เด้อ ผักอีตู้ผักอีตู้ เพลงอิหยังก็
ผักอีตูใส่
ฮู้แล้วล่ะฮู้แล้วล่ะอ่านไหม
ผักอีตูใส่แกงเห็ดเก็บเอาไว้ในตู้เย็น แห้วลงไป
ฮะ
ไปเด็ดมาใหม่
ร้องดังๆ ผักอีตู้อิหยัง
ผักอีตูแช่อยู่ในตู้เย็นหยิบมาเฮ็ดแกงเห็ดอร่อยจริงๆ
อืม <laughs> อยากอยากร้องเพลง ผักอีตู้
อ่ะ แม่อ่ะ
เก็บเอาซุ้มใดมันดอกเป็นดอกสีขาวๆนะลูก จังมันจังโป่งไหม
อ่ะ
พอแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเราสิไปแกงเห็ดเอาเจาะแกงน้อยๆแกงถ้วยเดียวเนาะจังแซ่บ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักติ้วเนาะวันนี้ เอากระต้ามาใส่ลูก พี่ลาเป็นคนถือเด้อ เอาเดี๋ยวแม่พาไปเก็บติ้ว ไปเดี๋ยว
ไว้
น้องเที่ยวพาไปเก็บ
แค่กิน
เก็บผักติ้ว พูดลูกอ้อมไปทางหุ่น
นี่เหรอ
จ้า
ระวังมดนะแม่
จ้า
อบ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 
ฮะอบอบ
อบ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 
มันเด้อบอบไปอยู่ในใบตองขึ้นไปอยู่พุ่น
อบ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 
กบหน่อย
อบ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 
ไป
อบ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 
ไปเดี๋ยวไปเก็บผักติ้วไปแกงมันสีค้ำกันลูกมันสีมืด พี่พี่ลูกทางนี้
นี่เหรอ
จ้า
คือลกแค่
ลกบ่
มันลก
บ่ลกมันแคบไป โอ้กบไหมคุณน่ะ ตัวใหญ่ไว้ไว้ดิ
แม่ตัวนึงคือลอยอ่ะ
แต่มันลอยน้ำหรอกมันเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำกับกบอ่ะ
อืมอีหยังก็
อยากเล่นน้ำกับกบ
บอกป้าไปเก็บผักอีตุอันใดไปเก็บผักติ้ว
แม่ เราจะไปจังใดอ่ะ
จะย่างไปเลยลูก
มันไม่ผิด
พริกก็บ่เป็นหยัง
เครื่อง
มักเผ็ดเฮาเดี๋ยวเฮาก็เก็บเอาอยู่นี่ไปใส่แกงเนาะไปย่างลูก
เฮ้ย แม่มันกระโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ
จ้ามันสิค้ำกันปะ
ระวังหมดเลย
เฮาก็สิไปเก็บ มะอึน้อยเอาใส่น้ำนี้เนาะผักติ้วเฮากันเนาะ
มองนี่แล้วแม่
นี่ น้องปิ้นว่าสิไปขุดเอาอยู่มั่งน้องปิ้นไปขุดแมงกีนุนกับผักเมกมาปลูกเนาะเอามาปลูกไว้หลายๆ เดี๋ยวเราเก็บผักติ้วไปใส่
แม่
จ้า
เด็ดไปมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เป็นคนเด็ด และเป็นคนถือตะกะต้าเด้อ บ่เอาลูกใบแก่นะบ่เอา
ทำไม
แกง เห็ดแซ่บๆอีลาซิมเบิ่งอีลาเป็นอะไรรสชาติอะไรก็เห็ด วักป้ากับลุงดู
ขม ข
<laughs>
ม
ขม ไปเดี๋ยวเราย่างเอาไปทางนี้ลูก เอาไปทางเก้าเราแล้ว เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเราเก็บเอามะเขือเราไปใส่แกงจักหน่อยเนาะ
หมักพริก
<laughs> มากยัง
หมักพริก
นี่มะเขือเรา
หมักพริก
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
หมักพริก
มากยังหรอ
หมักพริก
มะพริก โอเคมะพริกกับมะพริกสนะ
แม่ห้องเลยกัน
เดี๋ยวเราเก็บเอามะเขือทำไปใส่น้ำเนาะ
แม่เดี๋ยวเด็กนำ
มันแซ่บเด้อลูก
ไปล้างมือ
มะเขือเราก็แก่ พอแล้ว แต่พอแล้วลูกเดี๋ยวมันสิเผ็ด นี่เนาะมะเขือเรา
นี่ปลากระจุงหมักเผ็ด แม่
เอาใส่ลูก
ใส่แล้ว
ไม่ได้เก็บมักบวบเราไปใส่โอ้มักบวบเรามีอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บเอามักอึมาใส่น้ำเนาะกับยอดมัน ไปเดี๋ยวเราไปเก็บมักอึเนาะบัดนี้
น้อย
คิตตี้คิตตี้
เจ๊
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บมักอึนำกันเนาะบัดนี้
เจ๊ เจ๊
โอ้มักนี่คือใหญ่แท้ นี่นี่ เห็ดเราก็ไปเก็บเอาในป่าผักเราก็เก็บในสวน
ยิบ
บ่บ่เด็ดนะลูกเด้อเอาไว้ให้มันใหญ่อ่ะนี่ ผีหน่วยนึงอยู่ผี เดี๋ยวเราเก็บมะอึพอดีไปใส่แกงเนาะ
น้อยน้อย
พอดีแซ่บโอ้ยเตะได้กล้อง
น้อยน้อย น้อยน้อย
นี่เด้หน่วยหนึ่ง
แม่น้อยน้อยก็มี
จะเก็บเอาน้อยๆมันไปใส่แกง เดี๋ยวเราหาเก็บเอา ทางในก็มีว่าทางในมันได้หน่อยหนึ่ง
ไหน นี่ละขอเด็ด
มันคายลูก ปะไปเอากระต้าเอามาใส่บัดนี้ไปแกงบัดนี้
กระต่ายอยู่นั่นเนี่ย เธอ
หายังหายัง
หาอันนั้น
ไปเอากระต้ามาใส่เด้อ
นี่
ได้และวะ แนวแกงเห็ดเฮานี้เครื่องแกงเห็ดเฮา ก็จะมีใบติ้ว
คิตตี้ แม่คิตตี้อย่าพักแม่
ส้มติ้วเนาะใบติ้วแล้วก็ผักอีตู้ มีมะอึ กับมะเพ็ดเฮา ปะ
แล้วก็ทุเรียนมีวะ
เรียนอยู่ไส
ทุเรียนยี่สิบบาท
จ้ะปะเฮาไปแกงเห็ดบัดนี้
หมักเงาะก็ยี่สิบบาท
นี่เนาะเครื่องแกงเห็ดเฮาก็สิประมาณนี้ ก็สิมี มะเขืออ่อน แล้วก็หัวสีไข่ กับผักติ้วผักอีตู้มักบวบมักอึน้อย นี่เนาะเห็ดขมที่น้องปิ้นหามา สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาแกงเห็ดกินแลงนำกันมื้อนี้
แม่เมื่อกี้แม่เอาให้หลาชิมแล้วขมมาก
เป็นอะไรเหรอ
ขม
หื
ขมก็เลยรีบกินนมเปรี้ยวไปกับลูก
ขมก็เลยรีบกินนมเปรี้ยวโอ้เดี๋ยวเราเลือกเอา พอดีดอกพอดีแซ่บเนาะแกงแซ่บๆเนาะ แกงกินข้าวแลงนำกันเนาะ ตอนนี้น้องปิ้นก็เลือกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ แกงถ้วยหนึ่งเนาะ เอาหัวสีไข่ใส่ลงไป เดี๋ยว เราเอามาอื้อใส่พร้อมกันเลยเนาะ อันนี้น้ำยานางเด้อนี่ <laughs> เรามีน้ำยานางอยู่เนาะ
แม่
จ้า
ถ้าใช่อีหลาบ้าง
จ้าเดี๋ยวค่อยทายเด้อ เดี๋ยวเราเอามาอึน้อยลงไป เห็ดเราต้มสุกแล้วเนาะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว ต้ม บักคักเลยแหละ <laughs> ต้มอย่างดีเลย เอามาอึลงผักติ้วลง เดี๋ยวเราขึ้นเอาไปขึ้นข้างไฟบัดนี้ เดี๋ยวมักบวบกับผักอีตู่นะเราใส่ทีหลังเนาะตัวนี้มันสุกไว เดี๋ยวตอนนี้น้องปิ้นก็เอาขึ้นไปข้างไฟแล้วเนาะ
เสียงเอียงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านได้เบิ่งได้เบิ่งกัน พากันเฮ็ดอีหยังอีก
ไอ้กะเพรากับ
หมอลำคอเขาไพ่ถุงปุ๋ยทั้งคน
สะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหาแฟนอายคิดฮอดเจ้าหลายหลายที่อยู่ให้ไว้พร้อมด้วย
ว่าก็ไม่เฮ็ดคือแต่บาดเลย
เบอร์โทร
โอ้มันเลิกงาน
เธอเช่า
พากันเลิกงานแล้วพากันพากันม่วนครับบัดนี้
ห้องอยู่ รายเดือนเป็นตึกคอนโด พอได้มาคบคนกู อายผู้โลโลอยากอายเจ้าของ เธอแต่งตัวดี
โอ้แต่แม่นเฮ็ดคือให้
มีมือถือพกอีกด้วย
สังวิโรจน์กับบ่าวเอครับ
กินน้ำหอมหอมหวยหวยดูสวยขึ้นเป็น กอง ทั้งคอทั้งแขนเหลื่อมยาบยาบเจ้าใส่ทองไปร่ำรวยอย่างมานอน้องแหวนเพชรแหวนทองก็เต็ม
กับบ่าวตะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนางเอกเฮ็ดแนวกินครับ
มือ
อ่านางเอกดำเนินรายการต่อไปกับเจ้าเลยทางนั้น
เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาใส่เตาเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิฟดแล้ว ใกล้สิฟดแล้ว
เมนูแรงเฮาโอ้
แกงเห็ด อันนี้มะเผ็ดน้องปิ้นตำแล้วเนาะแล้วก็ที่มันมักดิบมันใส่พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บ <laughs> ใส่หน่อยนึง แนวขาดบ่ได้ ถ้ามันฟดจักหน่อยเราค่อยเอาปลาแดกลงไปแล้วเราก็ปรุงเนาะ เพราะว่าเห็ดน้องปิ้นต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ค่าแต่มักอึกับมักบวบสุก
โอ้หมอลำ
แกงน้อยๆ
ฟังลำพร้อมเฮาเฮ็ดได้กินนะ
<laughs> มีคนร้องเพลงให้ฟังบ่
นี่ครับ
แกงน้อยๆแกงเอาเจาะ
พากันล่ำขอเข่าแล้วทั้งนั้นมาเลย
เดี๋ยวเราก็สิปิ้งหมูจักหน่อยแล้วก็ตำบักหุ่งใส่
นี่ครับ นางเอกไปเก็บเพชรบอกอยู่ครับ ท่านจะไปผู้เดียวเด้อ แล้วดูการหากินนี่ก็บ่อยู่บ่เศร้าหรอกครับ
นี่เห็ดเฮา มื้ออื่นว่ามีแผนสิไปอันนั้นอยู่
พุ่นน่ะ บ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่อแล้วบัดนี้
นี่เนาะ
ฮอดยามหากินเพิ่นละ
เห็ดเฮา มื้อนี้แกงเห็ดแซ่บๆ อันนี้ก็สิใส่ตู้ไว้อัดฟรีซไว้ยามมันอึดเนาะ ทำบ่ขายเด้ ได้ยินเขาเจ้าว่าโลละห้าสิบบาทอยู่คำตะกร้า อันนี้เราสิใส่ตู้เย็นไว้ไว้กิน มื้ออื่นว่ามีแผน มีแผนว่าสิไป ไอ้อันนั้น ซอดแมงดา กับแมงจีเต่า <laughs> เดี๋ยวน้องปิ้นสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
โอ้หมอลำน้ำคุณกับม่วนขนาดครับ ฮะเมืองนางเอก เฮ็ดได้กินฟังล่ำไปพร้อมทั้งคน เบิ่งหมอลำคอเข่าทั้งคนครับคน
หน่อย
โอ
ข้าพเจ้าก็เฮ็ดให้ใส่นามาจังซี่ล่ะมีการมีงานก็ไปหารับจ้างรับบายไป
้ พากันเฮ็ดหยังเนาะทางนั้นเนาะ
มันก็บ่โก้หรูเนาะเงินคำกำแก้วมันก็บ่ค่อยมีหลายคือเพิ่น
ตอนนี้หม้อเราก็ฟดเรียบร้อยแล้ว ฟดแล้วเราก็เอาแนวแซ่บใส่ เอาปลาแดกเราใส่เนาะ อืม ตาแซ่บบ่ แกงเห็ดเรา นี่เนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้ พี่น้องถามว่า เห็ดอิหยังบางคนบางคนบ่รู้จักเนาะ อันนี้เป็นเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขม มันออกตาม ต้นยูคาเนาะใต้ต้นยูคา ดินซุ่มๆมันสิออก เดี๋ยวน้องปิ่นสิซิมบัดนี้ ฝนก็สิตก <laughs> มืดมาแล้วทั้งลม เดี๋ยวน้องปิ้นสิซิมเห็ดบัดนี้ นี่เนาะ แกงเห็ดฮ้อนๆใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม แซ่บหอมผักอีตู่ <laughs> ส้มๆอย่างน้อยเนาะ มาเดี๋ยวเรากินข้าวแลงนำกันบัดนี้เดี๋ยวห้องเบ้าเอกับเบ้านิพนธ์น้องเดี่ยวมากินข้าวเนาะ
มาก็ลุงเบิ่งหุ่น
มากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวกินเนาะกันซับนี่เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อแกงเฮ็ดครับแกงเฮ็ด
มีแกงเห็ด
แซ่บ
ปิ้งหมู ส้มเนื้อเท่านั้นล่ะ
แม่
แซ่บบ่เบ้าเอ
แซ่บครับแซ่บอีดีครับยำปุ๊ดปุ๊ดดีไหม
แม่ นุ่งกอจีเหรอ
พี่น้อง
จ้า
พี่น้องคงสิแซ่บ
อืมอืมกินนะ
อืมแล้วต้องไปเอา
กินลูก
อืม
ต้มจากน้ำเนี่ย
กลับปะ
ต้มสองน้ำ
สองน้ำบ่ ขันน้ำเดียวก็สิคักเนาะ
อืม
ตอน
ต้มบ่
ตอนลิ้นมาๆแบบนี้อันนี้พอดีนี่จำเลย
ผมจะน้อยยังแสบ
อำลำลงมาแบบนี้
อืมแล้วพี่น้องเด้อแกงเห็ดครับ
แซ่บเลยครับ
แซ่บบ่
แกงผมฝีมือนางเอกไปหาแกงความ
แกงพร้อมไปหาพร้อม <laughs> กินแล้ว
เขาสู่ฤดูกาลเพิ่นแล้วเนาะ
บ่อยู่บ้านดอก
ไม่มาแล้วเนี่ย
ไปคูปี นี่เรางามใด
กินแล้วสิแล้วมันอิ่มท้องอิ่มใส่ดีเนาะอันนี้
หืมปลาเหลี่ยม
ไม่แห้งท้องยาวๆว่ะ
ฝนจะตกละ
อืม
ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว
อุ่นท้องดี
แม่กองไส้เปียกคน
อย่างนี้มัน
อืม
ใช่ไหม
เห็ดเปิงผม
แซ่บ
เห็ดโยคะครับ
พี่น้องถามมาเฮ็ดอีหยัง
อืม
มันจะเป็นปึ๊ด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 ดอกเนาะใบเนาะ
นะครับ
มันจะขมจังหน่อยครับ
มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ
ก็จะเจืดจังหน่อยนะ
มันมันเกิดจากลูกค้าอย่างเดียวมั้ยไปเบา
แม่น
ใต้ต้นยูคา
เพลงอะไรเนาะเพลงของแดงจิตรกรเนาะสักวาหน้าหนาว
แม่น
เขาเอาไปแต่งใส่เพลงน่ะเห็นขมยูคาอหย่างเนี่ยแมนเพลงดังในอดีตดังที่สุดเลย
บ่
อืม
อืม
ในยุคนั้น เอาเนื้อหาของเห็ดขมเนี่ยไปแต่งใส่น่ะ
แกงเห็ดขมยูคาเนี่ยแม่นบ่
แมนแมน เพลงของแดงจิตรกรนะ
แซ่บ
ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ที่เมืองกรุงเนี่ย
แมน แมน
ลืมเห็ดขมยูคาป่า ไปยัง
ลงดอน
อ่า อ่าแสดงว่ามันผู้เฒ่ากินมาแตะโดนนะ
แมน
กินมาลูกเอาข้าวให้
กัด
โอ้เพลงสักวากับ
จ่ายยังมา กินกระเซ้า
ได้เหลือตุก
อืม
ยุคนั้นกับเบอร์หนึ่งเนาะอันนี้เนาะสักวาหน้าหนาวนี่เนาะ
เอ็นป้ากำลังกินข้าวไหม
อืมฟ้าว่างแล้ว
แม่บอเปียก
เอ็นป้ากำลังกินข้าวแล้ว
ภาษาเอ็นปากกับลุงเลยเนาะ
ป้ากับลุงไม่กินข้าวกับอีลาวาจ้า
ฟ้าว่างแล้วฟ้ากินแล้วฟ้าเหลื่อม
ยุ่งวะลูก
พ่อปิดไฟแม่
แล้ว
ถามว่าเป็นหยังลูกเปิดได้อยู่กินป่ะนี่
อ้าว เป็นยัง
อยากกิน
แม่มันกันถึงเดี๋ยว
กินแล้วพ่อไปนอนหรอกฝนตกแล้ว
นอน
นอนตะเวน
นอนดีเนาะ แต่ว่าจะฝางว่ะ
เนาะ
อืม
เนี่ยแต่ฝ่าแต่ลุงว่ะ
งั้นจะลมนั่นล่ะ
อืม ได้แล้ว
สดกลางเฮ็ดร้อนๆ
คำคำโอโอ คำโอโอ ทำพุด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 ดี
ครับดอก แล้วดอกไม้มัน มันบ่ปึ๊ดปึ๊ดปานนั้นมันต้องดอกใหญ่ๆมันบานจังหน่อยมันจะแบบ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดดี
แม่
ซ้ำนี่พอดีมันบ่เนี่ย
บอกกับป้ากับลุง
เราอยากกินหรอกกิน
ป้ากับลุง ป้ากับลุงดูบ้านป้ากับลุงฝนตกป้าจ้า
<laughs> บ้านอีหลาตกบ่บัดนี้ บ้านอีหลากำลังสิตกว่ะ
ตก บ้านนี่แหละตกด้วย
อืม
บ้านนี่ตกตกปักตก
ครับนี่แล้วกินแรงเฮา ไม่กินเฮาแต่ละมื้อครับ
แม่น บ้านนางเอกกำลังสิตกคือกัน
อืม ให้อยู่บ่เอกินไหมนะ
โอ้ ผม ง่ายๆครับอันนี้ ไม่รู้นะกินบ่าวเอบ่ได้อันยากเลยครับกินง่ายๆคือกันครับ
แม่เพชร
ง่ายๆแล้วห้องไปอยู่ไสก็ได้
แม่นแม่นเป็นเป็นง่ายอีหลีครับ
เพชรมาแบบ
ไปอยู่ไสก็ได้
เพชรปะ
ง่าย
การนอนคือกันครับบ่าวเอนี่นอนง่ายที่สุดนอนจั่งใดก็นอนได้อันนี้
เผ็ดลูกเผ็ด
นอนนอนได้ครับหลับ บ่ได้เลือกว่าที่นอนที่หม้องใด
ฝนตกแห้งพายุมาเขาก็ บ่ไหวเขาก็เข้าพุ่นละ
ปูเรียบร้อยมื้อนี้
เตรียมรับมือแล้ว
สงสัยสงสัยสิฝนบ่มื้อนี้
เตรียมรับมือแล้วเนาะ
อืม
มันบ่แน่แหละเพราะว่ามันแรกๆ
หนาว
มันมันเริ่ม
เนาะ
มื้อนี้มันแดดแรงเด้มื้อนี้
มาแล้ว
แม่นแม่นสองมื้อแล้ว
เอาหลายมือแล้วเอาหลายมือ
อือ
สองมื้อแล้ว แต่ว่าบ่พลาดแน่นอนล้มแน่นอนขาแดงครับ
มา
คันฝนตกมาอีกนี่เห็ดออกเด้อเนาะ
อืม
เห็ดสิออกหลายกว่านี้
เอา
เห็ดปลารวมมิตรเลยบ่บัดนี้
อืม
บัดนี้ลาพี่แล้วเนาะครับพี่ซะ
แล้วคือ
นะฝนที่ตกแล้วฟ้าเหลื่อมบอกป้ากับลุงแล้วป้ากับ
ฝนตกแล้ว
อย่าลืม
ลุงจ้า
นั่งสวยๆลงนั่งสวยๆเอาขาลง
เอาบอกป้ากับลุง
อย่าลืมกดติดตามน้องหมาและคนคำตะกร้าด้วยนะคะ
บอกป้ากับลุงมากินข้าวด้วยกันต่อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
<laughs> เดินปลากับลุงไม่กินเขากันแล้ว
มาแล้วลุงเป็นเขากับยาวจ้า
ไป กินข้าว
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
นะคะ